เที่ยวทั่วไทยไปทุกจังหวัด 44 จังหวัดสิงห์บุรี สักการะศาลหลักเมืองสิงห์บุรีอากาศดี ขอให้โชคดีตลอดการเดินทางนะครับ ตอนนี้อยู่ที่อนุสาวรีย์วีรชนค่ายบางระจันบ๊ายบายหน่อยเร็วบ๊ายบายหน่อยเร็วบ๊ายบายเรามาแล้วเรามาแล้วจะวินอยู่ไหน วินอยู่ไหน วินอยู่ไหนวิน วินวินวิน อยู่ไหน จะวินอยู่นี่เร็ว วัดโพเก้าต้นอำเภอค่ายบางระจันจังหวัดสิงห์บุรี อยู่ที่วัดโพเก้าต้นนะครับ มาไหว้ขอพรหลวงปู่ธรรมโชตินะครับ สาธุ โอเค โอ้โหเดิมบูบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์กัน เพี้ยนเห็นไหมบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ โอเค thank you นะตีละครั้งกันเลย